All my friends have been proposing, but I'm still living on my own. They're always asking, am I lonely?
ไม่มีใครแล้ว
Like I needed to be told.
Hello, welcome back to my channel ค่ะ เย้ วันนี้นะคะคือมาเปิดคลิปแบบรีบเร่งมากๆ เพราะว่าเดี๋ยวบิมจะต้องออกไปแล้วนะ วันนี้บิมมีไปถ่ายรูปชุดครุยนะคะ กับที่บ้านโอ้ดีใจมากเลย คือแบบในที่สุดก็ได้ถ่ายนะคะ จริงๆบิมจบมาประมาณปีกว่าแล้ว แล้วก็คือที่มอเพิ่งประกาศออกมาว่าบิมจะรับปริญญาตอนเดือนตุลานะคะ วันที่ 10 ก็เลยนัดถ่ายรูปกับครอบครัวก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมีญาติบิมคนหนึ่งที่จบพร้อมกันเนี่ย เขาจะไปเรียนต่อโทอังกฤษเดือนหน้านะคะ เดี๋ยวกลัวแบบว่าจะนัดกันไม่ครบที่บ้านก็เลยตัดสินใจนัดกันวันนี้นะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะไปถ่ายที่มอ ก็บิมเรียนที่มหิดลอินเตอร์เนาะ MUIC ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะเก็บบรรยากาศมาให้ดูนะคะ จะบอกว่าตื่นเต้นมาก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 เลยคือไม่ได้ใส่ชุดนักศึกษาแบบนี้มานานมากๆแล้วประมาณปีกว่าแล้วก็แทบยังไม่เคยใส่ชุดครุยเลยนะคะ คือใส่ถ่ายรูปไปประมาณครั้งสองครั้งเองแล้วก็ยังไม่มีรูปดีๆเลย ก็เดี๋ยววันนี้จะเก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนนะคะ แต่ว่าวันนี้บิมมีไอเทมใหม่มาอวดนะคะ นี่เลย นี่อันนี้นะคะก็คือเป็นน้ำหอมรุ่นใหม่นะคะ จากแบรนด์ Giorgio Armani นะคะ ซึ่งน้ำหอมตัวนี้นะคะ เป็นน้ำหอมกลิ่นใหม่ล่าสุดเลยทุกคน อันนี้นะคะจะชื่อว่า Si Passione Eclat De Parfum นะคะ คือชื่อเนี่ยวิมอาจจะอ่านออกเสียงไม่ค่อยชัดนะคะ เพราะว่าเป็นภาษาฝรั่งเศสเนาะ แต่ว่าจะบอกว่ากลิ่นเขาหอมมากๆแบบที่สุดแล้วอันนี้นะคะ อย่างที่บิมบอกไปนะคะ เป็นกลิ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์เลยนะคะ ซึ่งกลิ่นนี้นะคะ เขาได้รังสรรค์มาเนี่ยเพื่อที่จะสื่อถึงอารมณ์ของผู้หญิง เป็นน้ำหอมของผู้หญิงโดยเฉพาะนะคะ ที่เหมาะกับผู้หญิงยุคใหม่ทันสมัยเขาเนี่ยจะสามารถเพิ่มความมั่นใจให้เรานะคะคือส่วนตัวบิมเป็นคนชอบน้ำหอมอยู่แล้ว กลิ่นแบบพวกกลิ่นอะไรหอมๆอะไรเงี้ยแล้วก็คือส่วนตัวบิมเนี่ยบิมจะฉีดน้ำหอมทุกวันเลือกกลิ่นที่มันจะเหมาะกับสถานการณ์หรือว่าที่เราจะเจอหรือคนที่เราจะเจอในวันนั้นๆนะคะแล้วก็จะบอกว่าน้ำหอมกลิ่นนี้นะคะ ตอบโจทย์ของบีมมากๆในวันนี้เพราะบีมต้องไปเจอคนเยอะมากๆนะคะแล้วก็ต้องเจอญาติผู้ใหญ่ต้องเจอหลายคนมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็เลยเลือกที่จะฉีดกลิ่นนี้นะคะ คือรู้สึกว่ามันเข้ามากๆตอบโจทย์มากๆ คือกลิ่นเนี่ยมันจะออกแบบ floral floral นิดนึงทุกคน หอมมาก มันหอมแบบไม่ได้หอมฟุ้งปวดหัวนะ มันหอมละมุนหอมนุ่ม คือแบบอันนี้เป็นกลิ่นที่บิมชอบมากๆเลย บิมชอบกลิ่นแนวนี้มาก โอเคมาเดี๋ยวมาฉีดให้ดูกันดีกว่า คือส่วนใหญ่ที่บิมฉีดนะคะ บิมก็จะฉีดตรงนี้ข้อมือ
To be told.
ค่ะแล้วบิมก็จะฉีดอีกพุดหนึ่งที่เสื้อแต่ว่าคือจริงๆแล้ว trick ของบิมอะบิมจะชอบฉีดน้ำหอมที่ผมฉีดเลยละกัน บิมรู้สึกว่าเวลาเราแบบว่ามี movement หรือว่าขยับตัวอะไรเงี้ยกลิ่นน้ำหอมที่ผมนะคะมันจะฟุ้งที่บิมฉีดน้ำหอมที่ผมอ่ะคนจะชอบทักแบบเฮ้ยกลิ่นอะไรทำไมหอมจังอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนพอเราเดินสะบัดใช่ปะเขาก็จะได้กลิ่นน้ำหอมอันนั้นแล้วก็คือแบบเขาทำ packaging มาได้แบบว่าสวยมากๆอ่ะ
ตัวนี้เขาจะมีส่วนผสมของเบอร์กามอตนะคะ ที่จะช่วยมอบความหอมสดชื่น แล้วก็ผสมผสานไปกับ Black Currant นะคะ ที่มอบความสดใสร่าเริงเพิ่มขึ้นไปอีก แถมเขายังมี Rose Duo กับ White Musk Vanilla อีกด้วย
คือบิมจะบอกว่ากลิ่นนี้นะคะเวลาบิมฉีดไปบิมจะรู้สึกแบบเหมือนมีชีวิตชีวามากๆคือมัน refreshing นะคะแล้วเขาก็จะมอบแบบความรู้สึกสดใสให้แก่เรานะคะบิมว่าเหมาะแก่วันนี้มากๆเพราะว่าเดี๋ยวต้องเหนื่อยแน่เลยโอเคก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยบิมจะรีบออกไปข้างนอกแล้วนะคะเดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาให้ดูนะคะ ชุดวันนี้นะคะก็คือเป็นภาพหาดูยากสุดๆไม่ได้ใส่มานานมากแบบชุดนักศึกษานะคะอันนี้บิมก็ใส่เป็นกระโปรงทรง A บิมไม่แน่ใจว่าความยาวเท่าไหร่อ่ะน่าจะ16มั้งนี่แล้วก็มีติดเข็มนะคะจริงๆก็จะต้องมีเข็มขัดด้วยแล้วก็เดี๋ยวใส่ชุดครุยทับนะคะโอเคเดี๋ยวไปที่มอกัน
All my friends have been
ตอนนี้บิมถึงที่มอแล้วนะคะตื่นเต้นมากไม่ได้มานานมากเดี๋ยวบิมจะลงไปข้างล่างแล้วก็ไปถ่ายรูปกันก็คือบิมจ้างตากล้องไว้นะคะคือเป็นพี่จ๋าเป็นตากล้องประจำที่แบบว่าถ่ายงานกันอยู่แล้วนะคะโอเคเดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อน makeup วันนี้ก็คือแบบว่าวิงสุดให้ดู glitter ที่ตา แล้วก็ลง foundation กับแป้งมานะคะมันจะได้อยู่ติดทนทั้งวัน location ของเราวันนี้นะคะขึ้นมาตรงชั้น 5อยู่กับตากล้องมือโปรนะคะเป็นตากล้องประจำ
ใช่
ขายของได้
อันนี้ก็คู่กันเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวจะแปะ IG ไว้ให้นะคะให้ไปติดต่อแต่ว่าอย่าแย่งคิวบิมนะเดี๋ยวเขาไม่มีถ่ายบิม
ถ่ายเฉพาะกิจ
Really danger if we make it home. 10 p.m. curfew, but we take it slow. 60 on the freeway, aren't we so mature? Tell me, is there anything to lose? If there
It's alright, I'm so cool. Don't you think so? Don't you think I'm cool? Don't you think so? Baby, I'm so empty, like a red cup. Think I had too many at some beach on the 4th. Threw up out.
นี่ทุกคนคือหมามีเล่นใหญ่มากนี่คือ backdrop ที่แบบว่าเมื่อวานอ่ะเขามาตั้งให้นะคะก็คือมาจัดลูกโป่งแล้วทำ backdrop คือแบบหมามีน่ารักมากแล้วก็มีเป็ดด้วยเพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะคือบีมชอบเป็ดเขาก็เลย request เป็ดมาให้นะคะ อันนี้ก็คือแบบว่ามานัดถ่ายรูปกับครอบครัวนี่มีแบบอาม่าอากงแล้วก็มีตรงนี้ด้วย อันนี้คือแบบน่ารักมากเป็น pony ทุกคนคือแบบมามีรู้ใจมากนะคะ แล้วตอนนี้คือเดี๋ยวจะให้ดูข้างหลัง คนเยอะมากแล้วหน้าบีมแบบยมมากเพราะว่าถ่ายรูปมาทั้งวัน น่ารักมาก ตอนนี้เดี๋ยวกำลังรอญาติๆมานะคะ ร้อนมากสุดๆ
Don't you think so? Don't you think I'm cool? Don't you think so? Baby, I'm so cool. Don't you think so? Don't you think I'm cool? Don't you think so? Baby, I'm so. Now we're crying 'cause we don't get girls. Tailgate on our way back 'cause we can't see the road. Is it really danger if we make it home? 10 p.m. curfew, but we take it slow. 60 on the freeway, aren't we so mature? Tell me, is there anything I lose? If there is, it's alright, I'm so cool. Don't
ซักเสื้อหรือยังเนี่ย
ทำไม
เสื้อขาวอะ
Thank you
เปิดเลย
ไหนเปิดให้ดูออกไปอีกนิดนึง
สวัสดีค่ะ
เปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว
ค่ะ
อันนี้ให้แบม
โอ้ยขอบคุณค่ะเนื่องในโอกาสอะไร ค่ะมีคนร้องไห้ด้วย
อันนี้ของแบม เพิ่งมาหรือเปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว
กันกับอันนี้พอดี
สวยมากอยากได
เออรู้ว่าอ้ยากได้ก็เลยซื้อมาให้ลองใส่ดีว่าพอดีไหม
ขอบคุณ โอ้
สีแมทช์
thank you อันนี้คือ rose gold ใช่ไหมอันนี้
มาเตรียมจับ
เร็ว
Thank you นะคะ ถูกใจมาก
เดือนนี้ก็ไม่ได้กินโอมากาเสะเลยเพราะว่าเอาเงินมาซื้อของขวัญให้น้อง
จ้างได้นะ เวอร์มาก จ้างได้นะคะ จ้างคู่ก็ได้ค่ะเพราะว่าหมดเงินแล้ว
ใช่ค่ะ พร้อมทำงานใช้หนี้
You would be mad at the fact that I never eat breakfast
ไหน ของไหนของ ไหนโชว์ของ
anymore.
อย่าเดี๋ยวเขาคิดว่าเป็นคนญี่ปุ่น
Now that you're gone, I know you're waking up at 6 to the tropical sun just to have yours. And every time that it snows, I remember the day we made French onion soup. I was in a good mood, and you thought it was so peculiar.
ตาย
I can see what you're listening to. Blonde on repeat in different countries we sing.
โอเค มาให้ดูหมอมีก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
ผู้อยู่เบื้องหลังทุกอย่าง
ขอให้น้องพี่ประสบความสำเร็จนะคะ
Love you
หอมจังเลย
เออใช่หอมใช่ปะวันนี้ใช้น้ำหอมใหม่ให้ดม
เหรอ
มาใกล้ๆเลย
อะไรอ่ะ
น้ำหอมใหม่ของอามานี่เดี๋ยวเอาไว้ให้ใช้ เดี๋ยวเอาไว้ให้ลอง
โอเคอยากลองหอมมาก
นี่ขนาดแบบว่าเจอคนเยอะมากนะคะ น้ำหอมก็ยังติดทนอยู่ แปลว่า เยี่ยม ใช่ไหม
อยากใช้แล้วว่า
ไม่ให้ thank you นะคะ ชอบอันนี้ที่สุดเลย ถูกใจมาก
Between every message just kills.
อันนี้คือหลังจากที่ถ่ายรูปเสร็จนะคะ ก็คือบิมมากินข้าวที่ครัวเจ๊หงอกับที่บ้านนะคะทางอาม่าอากงก็คือทุกคนมาหมดเลยทุกคนตอนเนี้ยคือบิมหิวมากแบบบิมกินข้าวไปตอน 11 โมงนะคะแล้วก็ไม่ได้กินเลยอีกเลยเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันดีกว่า
This film before. I write my feelings, you bottle them up. I keep my distance.
ทาดานขอมาอวดนิดนึง อันนี้นะคะก็คือเป็นของขวัญที่แบบที่บ้านให้มาจริงๆคือบิมเอามาไม่หมดนะเพราะแบบมันเยอะมากๆเลย อันนี้คือน้องบิมให้น้องชายนะคะ ก็คือน้องบอลแบบ ทุกคนคือมัน unexpected มากเพราะแบบน้องเป็นผู้ชายใช่ป่ะแล้วคือเขาเลือกดอกไม้มาแบบน่ารักมากๆแล้วเขาก็สั่งตุ๊กตาเนี่ยเป็น extra มานะคะพอเขารู้ว่าบิมชอบเป็นแบบ4ตัวเอามาจัดในดอกไม้ อยากร้องไห้น่ารักมากเลยแล้วก็อันนี้จะแบบให้ส่วนอันนี้นะคะมามีให้แล้วก็แบบอาม่าอากงหรือว่าผู้ใหญ่คนอื่นๆก็จะให้เป็นซองนะคะแล้วก็มีดอกไม้ตุ๊กตาอะไรแบบนี้ด้วย Morning ทุกคน ตอนนี้นะคะเป็นเวลาเที่ยงจะบ่ายโมงแล้ว บีมแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ม้วนผมทุกคนคือผมสภาพตอนนี้แบบไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวจะไปม้วนผมกันนะคะ แล้วก็จริงๆแล้ววันนี้บีมมีไปกินข้าววันเกิดเพื่อนนะคะ ก็เดี๋ยวจะอัดบรรยากาศให้ทุกคนดูนะ แต่ว่าตอนนี้คือบีมกำลังเลือกชุดอยู่บีมไม่รู้ว่าบีมจะใส่ชุดอะไรดี เดี๋ยวบีมให้ดูคือบีมมาเอาออกมาแล้วชุดหนึ่งแล้วมันเป็นแบบเดรสสีชมพูประมาณนี้ เดี๋ยวไปลองใส่ ก่อนดีกว่าแล้วตัดสินใจก่อน ใส่ชุดอะไรดีอะคือเหมือนเมื่อวานที่คุยกันนะคะ เหมือนทุกคนบอกว่าจะใส่แบบสีสีกันบีมก็เลยเลือกใส่แบบเป็นเดรสสีชมพู เดี๋ยวบีมจะขึ้นชื่อแบรนด์ของชุดไว้ให้นะคะเผื่อใครอยากไปตามน่ารักนะดูดี มาลุควันนี้บีมว่าบีมจะแบบทำผมแบบลอนมาม่านะคะ คือคิดไว้แล้วว่าวันเนี้ยจะลอนผมมาม่า อันนี้บีมใช้ของวดาน่านะคะ เห็นคนแบบถามเข้ามาเยอะมากเลยตอนที่บีมทำผมแล้วมันเป็นแบบหยิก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 นะคะ วันนี้เดี๋ยวจะมาทำให้ดู อันนี้กำลังรอร้อนอยู่ อันนี้น่าจะเป็นแกนแบบเท่าไหร่อะ32 บีมคิดว่านะบีมจำไม่ได้แล้วอะแล้วบีมก็จะใช้ความร้อนประมาณ180นะคะ เครื่องนี้คือร้อนเร็วมาก คือบีมจะแบ่งช่อมาแบบนี้นะคะ แล้วบีมก็หนีบเข้าไปเลยอะ ไม่มีหลักการใดๆ ได้ปะเนี่ย นี่มาแล้ว เห็นไหมมันจะเป็นแบบลอนมาม่าหยักๆแบบนี้ คือวันนี้บีมเสียงแหบมาก เพราะอะไรรู้ป่ะทุกคน คือเมื่อวานน่ะนัดแบบไปเที่ยววันเกิดเพื่อนบีม แล้วก็ไปเที่ยวกัน แล้วคือกลับแบบ ตีสี่อ่ะ แล้ววันนี้มันก็นัดกันบ่ายโมง ตอนแรกนัดบ่ายโมงเสร็จปุ๊บแบบทุกคนก็บอกให้เลื่อนเป็นบ่ายครึ่ง เพราะว่ามันไม่ไหวจริงๆอ่ะ มันง่วงมาก เนี่ยคือจริงๆแล้วถ้าใครแบบไม่ถนัดนะคะ ก็แบ่งผมเป็นช่อๆก็ได้ แต่ของบีมคือบีมอยากทำเหมือน ไม่ได้ต้องแบบเนียบขนาดนั้นนึกออกปะก็คือจับช่อมาแล้วก็หนีบเลย พอหนีบเสร็จบีมก็ปัดไปไว้ข้างหลัง ได้แล้วลอนมาม่าของเรา แล้วก็คือข้างหน้าบีมม้วนเอาไว้ ให้มันแบบ เป็นอย่างนี้
But she tries to reel you in.
ทำผมเสร็จแล้วนะคะบีมกำลังจะออกไปข้างนอกทุกคน ซึ่งตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมงครึ่งนะคะ Oh my gosh ต้องรีบแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวบีมจะมาฉีดน้ำหอมก่อน คือสิ่งที่บีมขาดไม่ได้เลยอย่างที่บีมบอกไปก็คือการฉีดน้ำหอมนะคะ คือวันไหนที่บีมไม่ฉีดน้ำหอมบีมจะรู้สึกแบบไม่มั่นใจ ส่วนน้ำหอมวันนี้นะคะบีมก็จะเลือกฉีดเป็นตัวนี้เลย นี่อันนี้นะคะจะเป็นน้ำหอม Si Passione นะคะจาก Armani เหมือนเดิม ก็คือจะเป็นคนละกลิ่นกับที่บีมฉีดเมื่อวานนะคะ อันนี้เนี่ยกลิ่นเขานะคะจะออกไปแนวแบบมีความโดดเด่น มีชีวิตชีวา มั่นใจอะไรแบบนี้มากกว่านะคะ แล้วบีมก็รู้สึกว่ามันเหมาะดีเพราะบีมไปเจอเพื่อนๆเนาะ ตอนนี้คือหอมแบบหอมกำลังดีอะทุกคน แล้วก็กลิ่นนี้นะคะ คือเขาตั้งใจทำออกมาให้เป็นแนวแบบน่าดื่มด่ำความหลงไหลอะไรแบบนี้นะคะ ปลุกแบบความเป็นผู้หญิง แล้วก็เหมือนเป็นผู้หญิงที่มีจริตแบบมั่นๆบีมรู้สึกว่าน้ำหอมเนี่ยมันทำให้เราแบบรู้สึกมั่นใจมากขึ้น แล้วก็จริต inner ใดๆ เวลาเราได้กลิ่นหอมๆหรือว่าเวลาเรามีความมั่นใจในตัวเรานะคะ เราก็จะแสดงมันออกมาได้ดีมากขึ้นนะคะ คือน้ำหอมมาสำคัญมากๆบีมก็จะเลือกแบบตามโอกาสนะคะ ว่าเฮ้ยวันนี้ไปเจอผู้ใหญ่วันนี้ไปเจอเพื่อนหรือว่าวันนี้ไปทำอะไรบีมก็จะดูนะคะว่าน้ำหอมกลิ่นประมาณไหนเนี่ยจะเหมาะกับแบบ situation นั้นๆนะคะ แล้วก็ที่เขาชื่อว่า Si Passione นะคะ ก็คือ Si เนี่ยแปลว่าใช่ ก็คือเหมือนเราอ่ะเป็นผู้หญิงที่แบบว่าเด็ดเดี่ยว แล้วก็มีความมั่นใจนะคะ แล้วก็กล้าตอบคำว่าตกลงหรือว่าคำว่าใช่นะคะ ซึ่ง Si ก็แปลว่าใช่นั่นเองนะคะ คือกลิ่นเนี่ยรู้สึกว่าเติมความมั่นใจ แล้วก็แบบว่าความแบบโดดเด่นน่าค้นหาอะไรอย่างนี้มากๆจริงๆ ทุกคนกลิ่นเนี้ยหอมมาก แล้วก็ส่วนผสมหลักๆของเจ้าตัวนี้นะคะ เขาก็จะมีแบบว่า blackcurrant nectar pear นะคะแล้วก็จะมี vanilla แล้วก็จะมี rose and jasmine ด้วยนะคะ ทุกคนคือมันเป็นกลิ่นที่แบบเหมาะกับผู้หญิงมากๆจริงๆ คือมันไม่หวานเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่เปรี้ยวเกินไปนะคะ มันเป็นกลิ่นแบบหอมละมุนละมุนนะทุกคน ทุกคนคือบีมรู้สึกว่ามันใช้ได้นานมากๆ แล้วก็มันคุ้มค่าแก่การลงทุนอะคือเวลาเราไปไหนแล้วแบบคนชมเราว่าเราตัวหอมอะเราจะรู้สึกแบบมีความมั่นใจมากขึ้น นึกออกปะเออบีมเป็นอย่างนั้นตลอดเลย เวลาแบบเฮ้ยทำไมตัวหอมจังบีมจะรู้สึกแบบ แล้วก็อันนี้นะคะ คือเขาติดทนอยู่แล้ว ก็คือใช้ทีละแบบฟึดสองฟึดนะคะ มันก็สามารถใช้ได้นานนะทุกคน ให้ดูpackaging อีกทีนึงคือบิมชอบมากๆ คือแบบแค่ตั้งอยู่บน shelf อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ดูดีแล้ว เขาจะเป็นแบบฝาเปิดแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นหัวฉีดแบบง่ายมากๆ เดี๋ยวฉีดให้ดู ประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้บีมพาออกไปข้างนอกแล้วดีกว่า เดี๋ยวจะโดนเพื่อนด่า ตอนนี้ก็คือมาอยู่ในรถแล้วนะคะ ทุกคนจะให้ดูmakeup look วันนี้คือ glitter แบบจัดเต็มมาก แล้วบีมก็เน้นเป็นสีชมพูนะคะ จะได้เข้ากับชุด ตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะไปร้านอาหารแล้ว
All my friends have been proposing.
นี่ถึงร้านแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าขอมาบ่นนิดนึงคือจริงๆอะบีมมากินข้าววันเกิดเพื่อนใช่ป่ะแล้วบีมก็สั่งของขวัญวันเกิดนะคะมาให้เพื่อน ทีเนี้ยมันส่งมาไม่ทันแบบเสียใจมากเลยอะคือบีมเช็คแล้วอะคือเขาบอกว่ามันกำลังจะส่งวันนี้แต่แบบมันยังมาไม่ทันอะ
It's starting to get old. I know I'm more than just a label, and I need someone.
มาถึงกันสองคนแรกใช่แบบบีมไม่เคยมาถึงก่อนเลย แล้วก็นี้ก็คือเจ้าของวันเกิดนะคะ Happy Birthday โอเคเดี๋ยวตอนนี้มารอคนอื่นกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะสั่งอาหารรอนะคะ
มันคืออันนี้ป่ะที่เราอยากกิน
กูอยากเอ้ยอยากกินอันนี้เพสโต้
อะไรนะ
อัด vlog ด้วยนะ
ใครมาสายเลี้ยงนะ
โอเคได้ใครมาสายเลี้ยงกูรอดละ Hi ค่ะออนนี่ Hi ค่ะออนนี่ แล้วก็นี่กว่าจะมากัน
หิวแล้ว
โอเคใกล้เอ่ยไง
ใกล้เลี้ยง
วุ่นวายมาก
มึงอะไรวุ่นวาย
อร่อยมากเลย
จริงเหรอ
จะกินกับอะไรแล้วนะ
นี่ไงอยู่ในรถกูควรไปเอากล้องป่าวะ หมดแล้วไอ้บีมยังไม่ได้แบบไม่เป็นไร มาแล้ว เออ มึงหมดอัดยัง อันนี้อัดแล้ว มึงถ่ายให้เห็นทุกคน แล้วป้างล่ะ เมนูแรกของเราคือ Rocket Salad ค่ะ
ก่อนนะคะ
อันนี้อะไร Calamari
ค่ะ ขอซ้อมเลยได้ปะ
วุ่นวายเนอะ
And I'm still living on my own. All my friends have been posing.
เห็น เรามาชวนกัน
And I have just been getting old. Wherever you are, lover, come home to me. Wherever you are, lover, come home to me.
มึงผิด ไม่ผิดมึงไง
Wherever you are, lover, come home
เบื้องหลังนะคะ รูปสวยๆ ก็คือคนนี้เท่านั้น
Wherever you are,
อุ้ยน่ากินอ่ะ อันนี้คืออันที่บีมอยากกิน
ซอสมัสมั่นค่ะ ว้าวข้างในเป็นแบบริคอตต้า
เออ
All this useless information
มันปรับเรา
designed to help me find my way.
โอเคล่าสุดก็คือให้เขาส่งของมา แล้วบีมกำลังจะเอาเข้าไปให้เพื่อนนะคะ
เพื่อนโทรเล่นอะไร
เออ โอเคเข้าไป
Wherever you are, lover,
Happy birthday to you.
Wherever
อุ้ย Oh my god ไม่มีใครแล้ว มึงกูรู้เลยอ่ะกูรู้เลยมันคืออีรองแกขาวแก้วใสๆใช่ไหมเออกูเคยบอก
มึงเคยบอกกูด้วย
กูเคยบอกมึงเหรอกูเคยบอกไอ้ปะ เป่าเทียนก่อนไหมอ่ะ
ใจแล้วไหม
ขอถ่ายรูปก่อน
โหนึกว่าดารา
ตื่นเต้นจังเลยมึงรู้ไหมว่า
ไม่ดู
ถ้ากูสั่งกูได้ลดราคา
ชอบไหม
ใส่ได้ค่ะ30
I have just been getting old. Wherever you are, lover, come home to me. Wherever you are, lover, come home to me. Wherever you are, lover, come home to me. Wherever you are, lover, come home to me.